ไม่สมหวังอีกแล้ว น้อยมาก แบบนี้ของปลอมแน่นอนปาทิ้งไม่ได้เลย ทุกคนวันนี้เรามาแกะกล่องจุ่มกันอีกแล้ว อันนี้เป็นกล่องที่6ของเราแล้ว มาลุ้นกันว่าจะเป็นอะไร กับน้องลาบูบู V1 ตัวนี้เป็นตัวที่2ของเรากับลาบูบูเรามีแล้ว1ตัว เรามาลุ้นกันว่าตัวนี้จะได้สีอะไร กล่องที่6แล้ว ขอ secret สักตัวเถอะแล้วมีสีเขียวแล้วสีที่ไม่อยากได้เลยก็คือสีเขียว มาลุ้นกัน แกะแล้วนะ1 2พร้อมนะ1 2เฮ้ยสีอะไรอ่ะเฮ้ยสีชมพู น่ารักมากอุ้ยทำไมตัวนี้น่ารักจังขนฟูมาก สีชมพู